คนเลย ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้ช่างตั้มมาติดตั้งพ่วงข้างที่จังหวัดอะไรนะคุณพี่
สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานีตำบล
มันเป็นตาม
ฮะ
ชลคราม
อำเภอ
ดอน
ตำบลชลครามนะครับ คันนี้จะเป็นพ่วงข้าง VIP กึ่งขายของ2ถาดนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับตัวนี้นะครับ เป็นเบาะ VIP นะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้ว ทำไมถึงว่าพ่วงข้าง VIP กึ่งขายของ2ถาดนะเรามาดูนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใส่ถาด ด้านหลังนะครับ เปิดสีหน่อยนะไอ้ตัวนี้ปรับสูงต่ำได้นะ เนี่ยฮะ ปรับสูงต่ำได้เปิดสี เดี๋ยวผมปรับสูงไว้ก่อนนะ มาถาดนี้มานะครับต่อไปนะครับ ถาดนี้นะครับ ถาดนี้ใช้สำหรับจอดขายนะครับ จอดขายใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ จอดขายแบบนี้ก็ได้นะครับ จะขายแบบนี้ก็ได้หรือจะขายแบบนี้ก็ได้ดึงออกมานะครับ ที่ใส่อยู่นะฮะ ดันเข้าไป ประมาณนี้แล้วก็จะมีน็อตล็อกให้ตรงนี้นะครับ น็อตล็อกให้1ตัว2ตัวคือตัวนี้นะครับ เหลืออีกหนึ่ง step นะครับเดี๋ยวผมจะเอา ฐานนี้ไว้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะฐานนี้สามารถขึ้นลงสูงต่ำได้ เนี่ยฮะ ขึ้นลงสูงต่ำได้รับน้ำหนักได้แค่ไหนอัพ ชั่งหนัก65ครับผมอ่ะ มาด้านหน้าเลย ใส่เข้าไป จริงๆแล้วอ่ะลูกค้าอยากได้ถาดด้านหน้านะครับ ช่างตั้มก็ออกแบบให้ปุ๊บ ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ ก็เลยคิดว่ามันต้องใส่ด้านหลังได้นะครับก็เลยทำให้ ใช้งานได้ พื้นที่ใช้สอยให้ได้เต็มที่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้เช่นกันก็ปรับสูงต่ำได้เหมือนกันเห็นไหมฮะ ปรับสูงต่ำก็มีน็อตขันเลย นะครับปรับสูงต่ำได้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวช่างจะทำเป็นตัว VIP นะครับรอบไปเลยรอบไปเลยหมุนรอบไปเลยรอบไปก่อน มา ดึงออกนะ เป็นตัว VIP นะครับมาดูกันนะครับคันนี้นะครับราคา ตื่นละ อีกสี ปึ๊บมาเป็น VIP แล้วนะครับใส่เข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไป เป็น VIP แล้วเห็นไหมฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าลูกค้าอยากขาย ถาดเดียวเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาถังน้ำแข็งไว้ตรงกลางนะครับเอาอุปกรณ์ขายของไว้ตรงกลางนะครับเชลฟ์ด้านหน้า วางได้อีกนะครับ เห็นไหมฮะ เชลฟ์ด้านหน้าวางได้อีกนะครับ ประมาณนี้เลยเห็นไหมฮะ ใช้งานได้
อันนี้ก็เสียบได้นะ
นะ อันนี้ก็เสียบ เสียบได้ครับตรงนี้เสียบได้นะครับถ้าลูกค้าจะจอดขายนะ จะจอดขายนะครับ จะจอดขายแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าจะจอดขายอันนี้เราไม่ต้องเอาออกก็ได้นะ เอาไว้นั่ง ขายอย่างนี้ก็ได้เห็นไหม สบายเลยพื้นที่ใช้สอยเยอะมาก เนาะเยอะมากแต่ก็ไม่เยอะเท่าตัวไอ้พ่วงข้าง 3 in 1 นะครับถ้าตัว 3 in 1 เขาจะมีถาดตรงกลางมีกันสาดให้แต่ตัวนี้ตัว VIP กึ่งขายของ2ถาดเนี่ยถือว่าคุ้มค่า นะครับถือว่าคุ้มค่าการใช้งานอยู่นะครับบรรทุกได้ โดยสารได้ขายของได้2ถาด นะครับประมาณนี้เนาะนะครับก็ เอกลักษณ์ของช่างตั้มนะครับจะเป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับมีผีเสื้อ3ตัวด้านหลังนะครับ กระเป๋า ด้านหลังก็มีให้เห็นไหมฮะ นี่ เก็บของสัมภาระมีหัวกุญแจล็อกให้เห็นไหมฮะประมาณนี้เลยมีผีเสื้อ3ตัวนะครับถ้าไม่มีผีเสื้อ3ตัว ไม่ใช่พ่วงข้างช่างตั้มนะครับ ส่งพร้อมติดตั้งทั่วไทยนะครับ ส่งพร้อมติดตั้งทั่วไทยนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างตั้มนะครับยังไงก็ทุกช่องทางเลย Facebook ก็พ่วงข้างช่างตั้มนะครับ TikTok ก็พ่วงข้างช่างตั้ม YouTube ก็พ่วงข้างช่างตั้มนะครับ พิมพ์เข้าไปว่าพ่วงข้างช่างตั้มเจอแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางขอบคุณครับสวัสดีครับ หมุนรอบเลย หมุนรอบเลยหมุนรอบเลย โอเค ปิดเลย จะขอรูปไปเถอะ สวยอ่ะ